เจษ เจษฎ์พิพัฒน์ยอมรับยังไม่มูฟออนพร้อมเคลียร์ชัดเจนกลางวงสื่อหลังมีคนสงสัยเลิกวิววรรณรท เพราะนอกใจ หลังจากที่มีเพจดังออกมาจุดชนวนคู่รักส่อแววเลิกเงียบไม่ลงภาพคู่ฝ่ายหญิงโพสต์เศร้าบ่อยๆซึ่งก็มีชาวเน็ตต่างพุ่งเป้าไปที่คู่ของวิววรรณรทและเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ ที่ถูกโยงในข่าวรักล่มไปก่อนหน้านี้แถมพักหลังๆฝ่ายหญิงมักจะโพสต์ข้อความเศร้าอยู่บ่อยครั้ง ทั้งนี้หลายคนยังได้มีการโยงนางเอกสาวปรางกัญญ์ณรัณเข้ามาเกี่ยวกับดราม่าครั้งนี้อีกด้วย ท่ามกลางความสงสัยว่าสถานะของเจษวิวนั้นเลิกกันจริงหรือไม่ แต่สุดท้ายหนุ่มเจษก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเลิกกับวิวจริงเพราะปัญหาสะสมพยายามปรับแล้ว แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจแยกย้ายยืนยันไม่มีมือที่สามส่วนประเด็นกับปราง นั้นเป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้นเจษเคลียร์ปมนอกใจวิววรรณรทหลังจากที่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ไปในครั้งนั้นดราม่าก็ยังคงลากยาวมาจนถึงตอนนี้ เพราะยังมีชาวเน็ตจำนวนหนึ่งที่ยังคงปักใจเชื่อว่าเจ้าตัวนั้นนอกใจอดีตแฟนสาวล่าสุดเจษ เจษฎ์พิพัฒน์ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์อีกครั้งโดยเผยว่าสภาพใจดีขึ้นไม่ได้แย่อะไร เลยไม่ได้ไปคุยอะไรกับเขาอีกส่วนของเขาก็ให้เขาตอบได้เลยเต็มที่ ส่วนเรื่องคอมเมนต์เป็นเรื่องธรรมชาติที่เราควบคุมไม่ได้ส่วนเรื่องนอกใจบางคนอาจจะยังไม่เชื่อแต่เราก็ไปบังคับให้คนอื่นเชื่อทั้งหมดที่เราพูดไม่ได้ผมก็ยืนยันว่าพูดความจริงทุกอย่าง บางคนที่ผิดหวังในตัวผมผมพูดได้แค่ว่าเวลาที่เรารักกันเรามีความสุขจริงๆที่เคยพูดไปก่อนหน้านี้เราพูดจากความตั้งใจเราจริงๆแต่วันหนึ่งที่มันไม่ work ต่างคนต่างเดินจะโอเคกว่าตอนนี้ยังไม่ move on และตอนนี้ได้ใช้เวลากับครอบครัวผมมากขึ้นจากเรื่องราวที่เกิดขึ้นมันกระทบไปหมด โดยทั่วไปเราไม่ได้คุยกันเรื่องแบบนี้พอเป็นแบบเราก็ได้เจอเขาเยอะขึ้นมีเวลากับเขาเยอะขึ้น ใส่ใจกันมากขึ้นในเวลานี้ทำแบบนี้มันมีความสุข